อี พี สี่สิบ มักไปรับเอาอารมณ์เขามาบ่อยๆ ถาม สวัสดีค่ะ มีเรื่องรบกวนถามค่ะ ตอนนี้คุยกับใครจิตเขาชอบเก็บอารมณ์เขา มีวิธีแก้และป้องกันอย่างไรคะ ไม่ให้เราเข้าไปรับอารมณ์เขามา ตอบ จิตชั้นสูงเคยกล่าวว่า ไม่โกรธไม่เกลียดแต่ไม่ขอเข้าใกล้พลังงานลบๆ ในมงคลสูตร สามสิบแปด ข้อหนึ่ง ไม่คบคนพาล คือให้เลือกคบคน หากเราไม่อาจหลบผู้คนที่มีพลังงานลบได้ ให้จินตนาการให้ตัวเรามีแสง คลุมร่างเป็นเกราะป้องกัน ข้อมูลเรื่องการสร้างเกราะป้องกันมีหลายวิธี ลองหาดูให้ตรงกับจริตของเราได้เลยครับ แสงไม่อาจกลัวความมืดใดๆได้ เพียงเพิ่มพลังแสงให้กับตนเอง ก่อนที่จะไปรับฟังปัญหา หรือไปช่วยผู้อื่น เราไม่อาจให้สิ่งใดๆกับผู้อื่นได้ หากเรายังไม่มีสิ่งนั้นๆ อีกอย่างที่เราอึดอัด เพราะจิตเราแผ่ขยายพื้นที่แห่งความว่าง ไม่เพียงพอ เมื่อเจอข้อมูลทั้งบวกลบมากจึงอึดอัด วิธีนี้คือจินตนาการให้ตัวเราเป็นแสง แผ่ขยายแสงให้กว้างไกล ยิ่งไกลยิ่งดี ให้ท่วมจักรวาลทุกมิติภพไปเลย ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ไม่ต้องไปพยายามให้มากเกินกำลัง ทำไปเรื่อยๆแบบสบายๆ ยิ่งแผ่แสงแผ่แสงไปมากเท่าใด จิตเราจะกว้างขวางสามารถรองรับข้อมูลทั้งลบบวกได้เอง สำคัญเป็นเพราะเหตุแห่งกรรมใหม่วนเวียน วิ่งไปต่อคิวเวียนกลับมาฉายซ้ำๆ จิตที่เรารู้สึกคุยกับผู้ใดแล้วรู้สึกอึดอัด เราจะจดจำเรื่องราวลบๆเข้าสู่จิตใต้สำนึกแบบไม่รู้ตัว และอารมณ์อึดอัดเหล่านั้นจะก่อตัวขึ้นวิ่งไปต่อคิว และวนเวียนกลับมาแสดงผลอยู่เรื่อยๆ เราจะรู้สึกว่าทุกอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา มันคืออารมณ์เดิมๆ เพียงเปลี่ยนคนเล่น เปลี่ยนเหตุการณ์ใหม่เท่านั้นเอง วิธีแก้จงทำให้อารมณ์นั้นเป็นกลางสมดุล ลูกตุ้มแห่งอารมณ์ก็จะไม่เหวี่ยงไปซ้ายสุดขวาสุดอีกเลย เรียกว่าจบอารมณ์แห่งกรรม แล้วอารมณ์เก่าที่รอต่อคิวนี้ล่ะ ก็จงปล่อยให้เขาได้ปะทุออกมา เพื่อล้างกรรมเก่าเสีย ล้างอย่างไร ต้านผลักจะคงอยู่ เพียงยอมรับเฝ้าดูจะหายไป เมื่อเรารับฟังปัญหาใครๆ เราจะรู้สึกต้านผลัก ฉันเบื่อฟัง ฉันไม่อยากมีอารมณ์ไปตามเธอแบบนี้ และเมื่อเราต้านยิ่งเก็บ และมาระเบิดออกภายหลัง ธรรมชาติของกรรมเก่า เขาต้องการปะทุตัวเพื่อคลายล้างออก โดยยอมรับอนุญาตให้เขาเกิด จงมีอารมณ์ซะ ทั้งโลภโกรธหลง หงุดหงิดหดหู่นั่นล่ะ สำคัญเมื่อเกิดอารมณ์ใดๆแล้ว อย่าได้เข้าไปคิดปรุงต่อ ให้ค่าเห็นความหมายใดๆลงไป คิดเท่ากับมิติสาม คืออัตตาพยายามทำหน้าที่ของเขา เพื่อลากเราสู่โลกเก่า ฝึกสติรู้สึกเท่ากับมิติห้า สติรู้สึกจะเป็นอารมณ์เดี่ยวๆ คือโกรธก็โกรธแล้วจบ สลายลง หากคิดจะเป็นกรรมใหม่ทันที ลากสู่โลกเก่าอารมณ์เก่า ก็จะวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อยังไม่เป็นกลางก็จะวนข้ามภพข้ามชาติ จนกว่าจะกลางและสมดุลได้นั่นละ กรรมวนจึงสิ้นสุด ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า